สวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้บางใหญ่นะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ ไม้แปรรูปนะครับเพื่อที่จะไปตกแต่งครับตามจุดต่างๆในบ้านไม่ว่าเป็นระแนงงานฝ้านะครับหรือว่าเป็นรั้วนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยจะเป็นไม้สักนะครับที่เราสต็อกไว้มีของพร้อมส่งเลยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้เป็นตัวสารพัดประโยชน์เลยทำราวบันไดได้นะครับทำระแนงได้นะครับไปกุร่องได้หมดเลยนะครับตัวนี้ขนาด2นิ้วคูณ2นิ้ว นะฮะ นี่ฮะความยาว2เมตร คือเวลาเราใช้ไม้สักเนี่ยสีมันจะออกสีทองนะครับสีสวยแล้วก็เวลาไปติดตั้งเนี่ยก็ง่ายเพราะว่าไม้เนี่ยมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้อกลางๆนะครับเพราะงั้นติดตั้งก็ง่ายแล้วก็การทำสีก็ง่ายสามารถทำสีได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสีสักธรรมชาติแบบนี้ที่จะออกสีเหลืองทองครับหรือว่าจะไปกัดให้มันอ่อนได้หรือว่าจะฟอกให้เข้มได้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ไม้แปรรูปนะครับที่นิยมใช้กันในการตกแต่งบ้านนะครับแน่นอนเลยว่าต้องเป็นตัวไม้สักเนื่องจากว่าตัวไม้เนี่ยมีสีเหลืองทองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเข้าไปในบ้านเนี่ยสีมันจะสวยแล้วก็ดูเป็นมงคลด้วยแล้วก็ตัวไม้มีความธรรมชาติด้วยให้ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราสั่งเนี่ยลูกค้าสามารถสั่งได้ทุกแบบเลยสั่งได้ทุกขนาดเลยนะครับว่าจะเอาหน้ากว้างเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่เรายินดีติดตัดให้ทุกๆขนาดเลยนะครับก็ตัวไม้สักเราจะเป็นเกรดคัดแปรรูปเกรดแปรรูปอายุไม้ตั้งแต่40 ปีขึ้นไปนะครับที่เอามาขายกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปทำพวกชั้นชักลวกระแนงหรือว่าจะเป็นราวบันไดได้อันนี้สั่งได้ทุกขนาดเลยนะนี่ลูกค้าออเดอร์มานะครับก็ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาที่ชิตวาค้าไม้นะครับโทรเข้ามาก่อนที่เบอร์ 0984414224 หรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับผมคุณยุทธยินดีบริการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ